สงกรานต์วันแรก เที่ยวหาดดอกเกดเล่นน้ำเขื่อนลำปาวคึกคักยันน้ำพอหน้าแล้ง บรรยากาศวันสงกรานต์วันแรกที่จังหวัดกาฬสินธุ์คึกคักโดยเฉพาะที่บริเวณหาดดอกเกดหรือทะเลอีสานเขื่อนลำปาวแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัด พบว่ามีประชาชนนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำคลายร้อนรับเทศกาลสงกรานต์เป็นจำนวนมาก ขณะที่ผู้อำนวยการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำลำปาวพร้อมกำลังเจ้าที่ของเขื่อนลำปาวร่วมกับฝ่ายสาธารณสุขตำรวจและฝ่ายปกครองเข้มมาตรการป้องกันโควิด -19 และรักษาความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดยืนยันปริมาณน้ำพอเพียงให้ใช้ตลอดฤดูแล้ง เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการติดตามบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ในวันแรกที่จังหวัดกาฬสินธุ์พบว่า เริ่มมีความคึกคักเป็นอย่างมากโดยเฉพาะที่บริเวณหาดดอกเกดเขื่อนลำปาวที่ได้ชื่อว่าเป็นทะเลอีสานและเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาเล่นน้ำตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดและเล่นน้ำคลายร้อนเนื่องจากสภาพอากาศกำลังร้อนจัดและในการเล่นลงน้ำปีนี้ ทางจังหวัดประกาศห้ามไม่ให้มีการสาดน้ำเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด -19 จึงได้มาพักผ่อนคลายความร้อนโดยการลงเล่นน้ำที่บริเวณหาดกอดเกตดังกล่าว ซึ่งมีแนวเขตความยาวระยะความปลอดในการเล่นน้ำกว่า 200 เมตร ทั้งนี้นายสำรวยอินพิทักษ์ผู้อำนวยการโครงการน้ำส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวหรือเขื่อนลำปาวพร้อมด้วยนายณรงค์ศักดิ์ปินทดิตหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวร่วมกับเจ้าที่รักษาความปลอดภัยประจำเขื่อนลำปาวฝ่ายสาธารณสุขและฝ่ายปกครอง ได้เข้าติดตามบรรยากาศและดูแลความเรียบร้อยภายในบริเวณหาดดอกเกด หลังจากมีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังได้กำชับผู้ประกอบการร้านค้าร้านขายอาหารอุปกรณ์เล่นน้ำทั้งในส่วนของการแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจน บริการ ราคาด้วยความยุติธรรมไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเข้มมาตรการป้องกันโควิด -19 และความปลอดภัยในขณะเล่นน้ำด้วย นายสำรวยอินพิทักษ์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวกล่าวว่า บรรยากาศการเล่นน้ำที่บริเวณหาดดอกเกด ในวันสงกรานต์ปีนี้มีความคึกคักเป็นอย่างมากหากเปรียบเทียบกับปีก่อนๆที่ไม่มีสถานการณ์โควิดจะเห็นได้ว่ามีจำนวนมากถึง 70% เลยทีเดียวทั้งนี้ เพราะความปลอดภัยในทุกๆด้านได้มีการจัดจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิกรอกประวัติของประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกคนนอกจากนี้ยังได้ร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดเจ้าที่รักษาความปลอดภัยคอยลาดตระเวนดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตาม สำหรับสถานการณ์เขื่อนน้ำลำปาวปัจจุบัน มีจำนวน 726 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 37% ของความจุอ่าง 1,980 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งมีค่าเฉลี่ยมากกว่าปี 64 ยืนยันมีพอเพียงต่อการใช้น้ำทุกกิจกรรมตลอดฤดูแล้ง ทั้งการอุปโภคบริโภคการเกษตรและสำรองถึงต้นฤดูฝนอย่างแน่นอน แต่ก็ขอให้ประชาชนและพี่น้องเกษตรกรใช้น้ำอย่างประหยัดให้คุ้มค่าเกิดประโยชน์มากที่สุด News24 สถานีประชาชน สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน